สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่วิจะพาเข้าสวนเป็นมื้อที่สองเด้อค่ะมื้อที่สองนะคะ เมื่อวานเขามาแล้วก็ไม่เห็นต้นไม้ต้นไหลก็งามก็อ่อนซ้อนมื้อนี้ก็สิเขามาคือเก่านะ มาแนะนำต้นไม้ เพราะว่าแม่วิปลูกไม้เศรษฐกิจนะคะ ปลูกไม้เศรษฐกิจ นี่คือประดูนะคะ เนี่ยประดูปลูก ได้สามปีนะคะ ก็ได้ซ้ำนี้เพราะว่าเราบ่ได้บำรุงเอาเราบ่ได้ พัฒนาบ่ได้บำรุงเอานะคะ อันนี้ก็ ประดูหรือว่าอะไร ตัวนี้พะยุง พะยุงธรรมดาเนาะค่ะพะยุง ปลูกสามคูณสองค่ะ ปลูกที่ที่ไว้ ปลูกที่ที่ไว้ มันก็ตายหลายก็เลยได้ บักม่วงหิมพานต์ค่ะ มาผสมขึ้น เพราะว่าบ่ได้กล้าเบี้ยมันเดียวนี้บ่ได้กล้า ต้นยางนาคือแต่ก่อนกล้าเอาเองนะคะ เก็บเอาต้นมันแล้วก็ไปกาเก็บเอาจากต้นมันไปกาเองนะคะ มันบ่ได้เฮ็ดมาได้หลายปีแล้วก็เลย ต้องเอาบักม่วงหิมพานต์มาผสมไปก็งามไว้อยู่ค่ะบักม่วงหิมพานต์ได้สองปีนะคะ มียางนาเนี่ยโอ้ยบ่สมบูรณ์เลยยางนาก็ ต้นที่เพิ่นสมบูรณ์เพิ่นก็สิใหญ่เติบประมาณนี้เนาะค่ะ คือเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะ แล้วเราก็ปลูกผสมไปเราก็บ่ได้ปลูกแต่อย่างเดียว ปลูกผสมกันหลายอยู่นะคะ ต่อมาเราก็เลยต้องเอา เราคิดว่าเราปลูกไปแล้วเราก็บ่ทันได้กินหยังกับมันบ่ได้เก็บบ่ได้ผลผลิตหยังกับมันนะคะ ก็เลยต้องเอา ดอกกระเจียว กระเจียวหวานนะคะ กระเจียวหวานบ้านนานี่แหละ ก็เอาพันธุ์พื้นพื้นบ้านยังยังบ่ตายง่ายนะคะ เป็นพันธุ์พื้นบ้านแล้วก็บ่ตายง่ายก็แม่วิก็อยู่ได้ประมาณนี้แหละอยู่ ฮอดจักเที่ยงก็ขึ้นไปบ้าน แล้วก็อาบน้ำเตรียมตัวไปรับหลาน ดูสิ หันมาเห็นแล้วก็ชื่นใจเพราะได้ชื่นใจนี่ค่ะ เพราะได้ชื่นใจนี่เนาะมาเฮ็ดก็เฮ็ดส่ำนี้แหละบ่ได้เอาจริงเอาจังกับหยังดอก เพราะคนคนเลี้ยงหลานเนาะค่ะ ค่ะเพราะว่าอยู่กับหลาน กะคลิปนี้กะ สวัสดีก่อนค่ะ คลิปหน้าค่อยพอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ